นี่ครับตีเฉียงไว้ขวาเยอะเลยครับ นี่ครับมาแล้วครับ นี่ครับ ครับปลาตะโกกไซส์สวยครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับมาแล้วครับปลาพรมครับตัวนี้ ครับก็สวัสดีครับพบกับคันโก่ง fishing channel เลยนะครับช่องตกปลาของนักตกปลามือใหม่นะครับที่จะพานานาออกหมายตกปลาไปด้วยกันนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็พานานานะครับออกหมายตกปลามาอยู่ที่ หมายปากคลองบางกอกน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะตีลงไปในจุดที่ เป็น ใต้สะพานนะครับก็ตีตรงโป๊ะตรงนี้เลยนะครับสำหรับชุดหน้าดินตรงนี้คือต้องใช้ ตะกั่วลูกใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็เหยื่อของเราใช้เป็น มะขวิดนะครับปั้นอยู่กับตะกร้อ4 เซนนะครับแต่ว่าสังเกตได้ว่า เราจะไม่ได้เกี่ยวเม็ดโฟมนะเพราะหมายเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นปลาตะโกกนะครับ ถ้าที่เราทดสอบมาแล้วที่เราลองมานะครับหมายเนี้ย ต้องใช้เป็นตุ้งติ้งเป็นขนมปังนะครับก็เดี๋ยวติดตามรับชมนะว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ติดตามรับชมเลยครับก็เดี๋ยวตีเลย2คันนะครับ ก็หมายนี้ตีไป บริเวณ ร่องน้ำนะครับตรงกลางคลองนะครับแต่ว่า หมายเนี้ย จะบอกเลยว่าอุปสรรคครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับ คือมาหมายนี้คือเสียตะกั่วเสีย ตะกร้อแน่นอนนะครับ แต่ว่าปลาตะโกกนะครับก็คือไซส์สวยนะครับ ตีไปบริเวณกลางร่องน้ำนะครับ มาคอยติดตามรับชมผลงานครับผม หมายนี้ผมมาบ่อยแล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้อัดคลิปลงนะครับ โอ้โหน้ำแรงมากครับวันนี้ ตะกั่วเบอร์ใหญ่เรายังถูกพัดปลิวเลยครับ นี่ครับพัดเข้าหาโป๊ะหมดเลยครับ โอ้โห น่าจะไม่รอดนะครับวันนี้ ปกติแล้วเราจะลงไป ที่โป๊ะนะครับลงไปตกที่โป๊ะแต่ตอนนี้เหมือนเขาทำเป็น ท่าเทียบเรือไปแล้วครับไม่น่าจะลงไปได้นะครับก็เดี๋ยวมีปัญหานะครับ เราก็เลยตีตรงริมตลิ่งตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวชุดนี้เราลองเทสดูก่อนนะครับ น้ำค่อนข้างแรงนะครับ มีอาการครับคันซ้ายนะน่าจะเป็นปลานะครับ ตัวครับปลาแน่นอนครับ มาแล้วครับ โดนแล้วครับ นี่ครับมาแล้วครับ นี่ครับ ครับ ปลาตะโกกไซส์สวยครับหมายนี้ครับตะโกกครับผมนี่ครับตีแป๊บเดียวครับ ได้มาครับตะโกกครับโอเคครับไม่แห้วครับวันนี้ เรา ยังไม่ได้เอากระชังมานะครับ ถามคำนี้ก่อนว่าเขาเอาไหมนะครับ ลุงไปแล้ว เดี๋ยวให้ลุง กันนะ ครับ ได้มาครับหนึ่งแต้มครับให้น้าแกไปครับ ไปครับ ชุดที่สองครับ นี่ครับก็ตีออกไป ทางขวาหน่อยครับเพราะว่าน้ำแรงมากครับ ก็เดี๋ยวน้ำน่าจะพัด นี่ครับตีเฉียงไว้ขวาเยอะเลยครับ น้ำน่าจะพัดมาพอดีนะครับ นี่ครับคันนี้พัดมาพอดีเลยครับ โอเคครับ หมายนี้กินนะครับหมายนี้กินนะครับ กินแน่นอนครับไม้นี้ ผงหรือเปล่าครับวัดเลยครับ ติดอีกแล้วครับ เนี่ยครับหมายนี้ ถ้าอุปกรณ์ไม่ถึงนี่ขาดแน่นอนครับหลุดแล้วครับ หลุดแล้วครับ มีตัวหรือเปล่าครับ มีตัวหรือเปล่าครับได้ปลามาด้วยไหม หนืดหนืดนะครับ หนืดหนืดนะครับ เอาได้ปลามาด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับมาอีกตัวแล้วครับปลาตะโกกไซส์ดีเลยครับ โอเคครับผม ชุดสองชุดนะครับได้2แต้มนะครับนี่ครับ นี่ครับ ปลาตะโกกไซส์สวยนะครับผม หมายคลองบางกอกน้อยนะครับใต้สะพานอรุณอมรินทร์นะครับ เดี๋ยวให้น้าเข้าไปนะครับ ขนมปังนะครับเราก็ตัดเป็นชิ้น สี่เหลี่ยมนะไม่ต้องใหญ่มากครับแค่พอหุ้มตัวเบ็ดพอนะครับ เอามีดตัดหน่อยครับเพื่อความสวยงาม ก็ตัดขอบออกนะครับ ทั้ง4ด้านเลย แล้วก็ตัดประมาณแบ่งให้ได้ประมาณ1 2ประมาณ4เส้นนะครับ นี่ครับแบ่งเป็นเส้นยาวๆประมาณนี้ครับ4เส้น ครับขอบเราก็ไม่เอาครับนี่ แล้วก็1เส้นเราก็ตัดเป็น2ชิ้นนะครับ แล้วก็หุ้มตัวเบ็ดเลย ครับหนึ่งเส้นครับแบ่งเป็น2ชิ้น นะครับแล้วก็หุ้ม ตัวเบ็ดนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ สายผมก็ยังเป็นสายหน้าดิน ชุดเดิมนั่นแหละครับชุดสายหน้าดิน20ปอนด์นั่นแหละแต่ว่าคือมาตรงนี้ก็คือต้องเสี่ยงหน่อยครับ ติดก็คือขาดครับจังหวะที่จะเก็บ คันเข้ามาคือ วัดปุ๊บแล้วก็ต้องสาวแบบเร็วๆเลยนะครับ นี่ครับตีไปกลางร่องน้ำนะครับ ได้ตัวแน่นอนครับถ้าตีไปกลางร่องน้ำเนี่ย กินอีกแล้วครับโอ้ กินแล้วครับ เพิ่งวัดเพิ่งตีลงไปแล้วครับ นี่ครับเราวัดช้าครับเอาติดหลุดมาแล้วครับหลุดมาแล้ว หลุดมาแล้วครับ อยู่ครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับมาแล้วครับปลาพรมครับตัวนี้ นี่ครับผมบอกแล้วครับหมายนี้ครับมีทั้ง ปลา นี่ครับ หมายนี้ครับไม่ปลาตะโกกก็ปลาพรมนะครับจะมี2ตัวนี่แหละครับ2ชนิดนี้เลยครับ นี่ครับ ปลาพรมนะครับไซส์ประมาณสัก 3-4 ขีดได้นะครับตัวนี้
ได้
โอเคครับมาอีกหนึ่งแต้มครับวันนี้
<laughs> อยู่300รายวัน300กดเป็นตัววัน ก็เรียกปลาอะไรเนี่ย
ปลาพรมครับผม หลุดพอดีเลยครับ
ปลาอะไรนะ
ปลาพรม
จะเรียนไม่เหมือนกันแต่ละที่นะ
เดี๋ยวให้น้าครั้งนี้ไปน้า
ผมนั่งแดกกลางคลองเลย
ฮะ
ผมนั่งแดกกลางคลองเลย ปลาอะไรจานเนี่ย
เพิ่งตีไปเลยเนี่ย
ฮะ เรียกปลาอะไรนะ
ปลาพรมหัวเหม็น ครับก็น้าเขาตกอยู่ข้างๆเรานะครับก็ วันนี้เราไม่เอากลับอยู่แล้วครับเดี๋ยวตกให้น้าเขาหมดเลยนะครับ
ตายตรงนี้มันไม่
คันนี้เพิ่งตีลงไปเลยนะครับเนี่ยเพิ่งตีลงไปเลย นะครับ ก็ได้3แต้มนะครับวันนี้ นะครับเป็นปลาตะโกก2ตัวนะครับแล้วก็ปลาพรมตัวหนึ่งก็ โอเคครับรอดแห้วครับวันนี้ คันนอกเรามีอาการนะครับ น่าจะเป็นผงหรือเปล่านะครับไม่น่าใช่ปลานะครับ คันนอกเรามีอาการนะครับ น่าจะเป็นผงนะครับน่าจะไม่ใช่ปลา ไม่เป็นไรครับวัดไว้ก่อนครับ น่าจะเป็นผงครับน่าจะไม่ใช่ปลา แต่มาทื่อๆแบบนี้ มีต้านหน่อยๆน่าจะเป็นปลาด้วยครับ มีผงด้วยแล้วก็มีปลาด้วยครับแน่นอนครับ หมายตัวแล้วครับ นี่ครับหมายแล้วครับ ตะโกกไซส์ เดิมครับประมาณนี้ครับ
ถ่ายยูทูบเหรอเฮีย
ใช่ครับใช่
อ๋อ
เงียบแบบนี้ก็เดี๋ยวขอ วัดเช็คเลยแล้วกันนะครับ ติดก็ติดนะครับไม่ติดก็เดี๋ยวเราลงเบ็ดอีกชุดหนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยวขอวัดเช็คเลย นี่ครับ มาติดอะไรไม่รู้ครับ วัดดวงกันดูครับว่าจะขาดหรือไม่ขาดครับชุดนี้ ขาดก็เก็บเลยครับ หลุดครับ มาแบบนี้นิ่งๆแบบนี้ไม่น่าจะมีปลาครับ นิ่งๆแบบนี้ไม่น่าจะมีครับไม่มีครับ ตัวเบ็ดง้างเลยนะครับ ตัวเบ็ดหักไปตัวนึงเลยครับ ก็ ตอนนี้ก็แสงหมดแล้วครับเราตีเบ็ดชุดสุดท้ายลงมาแล้วครับ ก็บรรยากาศนะครับ รอบๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหมาย ปากคลองบางกอกน้อยครับบริเวณใต้สะพานอรุณอมรินทร์ครับ ก็เดี๋ยวดูผลงานปลารวมแล้วนะครับ ก็ปลาที่เราได้นะครับก็รวมกับน้าที่เขาตกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ได้ปลา ตะโกกนะครับไซส์สวย 3-4 ตัวนะครับแล้วก็มี ปลาพรมมาตัวหนึ่งครับปลาพรมก็ไซส์ประมาณสัก3 ขีดน่าจะได้ครับ 3-4 ขีด โอเคครับก็ถือว่าไม่แห้วครับวันนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องกลับกันแล้วครับถ้านานาท่านใดนะครับชมมาถึงตอนนี้แล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วก็คลิปหน้าหมายหน้าแล้วเราจะไปทำคลิปตกปลาที่ไหนก็ฝากนานะครับรบกวนติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ